คลิปนี้นะผมจะมาสอนวิธีการแก้เวลาเราใส่ tracking ลงไปในตัวข้อความของเราเนี่ยแล้วมันไม่ยอมเลื่อนออกจากตรงกลางครับเราจะทำยังไงนะครับไปดูกันเลยครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตสวยๆแบบนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้หรือกดไปที่หน้าช่องของผมได้เลยครับในโปรแกรม After Effects นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆพิมพ์ข้อความแล้วเนี่ยแล้วเพื่อนๆใส่ tracking เนี่ยเวลาเราจะ animate มันเนี่ยแล้วมันออกไปด้านข้างแบบนี้ครับเนี่ยคือปัญหาที่เพื่อนๆเจอนะมันจะออกไปด้านข้างอย่างนี้เราจะแก้ยังไงให้มันค่อยๆขยายออกจากตรงกลางนะก็ให้เพื่อนมากดที่ตัวข้อความของเรานะแล้วให้เพื่อนมาหาแท็บที่เป็น paragraph ตัวนี้นะให้เพื่อนกดไปตอนนี้เนี่ยมันอาจจะเลือก left align text หรือเลือก right align text ตัวนี้นะวิธีการแก้เนี่ยก็คือให้เพื่อนกดแค่ตัวนี้นะ center text ตัวนี้นะกดไปเลยพอเรากดไปแล้วเนี่ยแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆมาลองเลื่อนดูนะครับมันก็จะออกจากตรงกลางนั่นเองนะเดี๋ยวผมกดให้มันอยู่ตรงกลางก่อนนะปึ๊บปึ๊บอย่างนี้แล้วพอเพื่อนๆขยายหรือบีบมันเนี่ยเห็นไหมมันก็จะยึดจากตรงกลางนั่นเองนะเพราะว่า paragraph เนี่ยมันอยู่ตรงกลางแล้วนะวิธีการแก้ง่ายๆแบบนี้เลยนะหลายคนเนี่ยติดปัญหาตรงนี้กันเยอะมากถามผมกันเยอะมากนะลองไปแก้กันดูนะครับสำหรับวิธีการแก้ในคลิปนี้นะ